สวัสดีค่ะ เนย บี เอ็น เค โฟร์ตี้เอท ค่ะ สวัสดีปีใหม่ท่านผู้ฟังคลื่นวิทยุทุกท่านเลยนะคะ เนื่องในวาระปีใหม่เข้าสู่ปี สองพันยี่สิบสอง นะคะ เนยก็ขอเป็นตัวแทนของ บี เอ็น เค โฟร์ตี้เอท มาร่วมอวยพรให้กับทุกท่านนะคะ มีแต่ความสุขแล้วก็พบเจอแต่สิ่งดีๆเข้ามานะคะ ใครที่จะเดินทางไปไหนก็ขอให้เดินทางโดยสวัสดิภาพนะคะ และที่สำคัญค่ะ สามารถขอเพลงของพวกเราสวัสดีปีใหม่ได้นะคะ ซึ่งเวอร์ชันนี้นะคะ เป็นการนำมา rearrange ใหม่ค่ะ ตามแบบฉบับสไตล์การร้องของ Member โฟร์ตี้เอท Group Thailand ค่ะ ที่จะมามอบความสุขและก็ความสดใสให้กับทุกคนอย่างแน่นอนค่ะ สามารถรับฟังเพลงนี้ได้ผ่านทุกช่องทางออนไลน์เลยนะคะ สวัสดีปีใหม่แล้ว พ้องไทยจงแคล้วปวงภัย Happy New Year ค่ะ
สวัสดีค่ะ ฮู บี เอ็น เค โฟร์ตี้เอท ค่ะ สวัสดีปีใหม่ผู้ฟังคลื่นวิทยุทุกๆท่านด้วยนะคะ เนื่องในวันนี้เป็นวันดีวันปีใหม่ ปี สองพันยี่สิบสอง ฮูปก็ขอเป็นตัวแทนจากเพื่อนๆ บี เอ็น เค โฟร์ตี้เอท มาร่วมอวยพรให้กับทุกคนค่ะ <laughs> ปีใหม่แล้วก็ขอให้ทุกคนมีความสุขสุขภาพร่างกายแข็งแรง รายล้อมไปด้วยสิ่งดีๆนะคะ แล้วก็ขอให้ทุกคนยิ้มเยอะๆทุกๆวันเลยนะคะ และและและตอนนี้ทุกคนก็สามารถไปขอเพลงสวัสดีปีใหม่ ซึ่งเป็นเวอร์ชันที่ special มากๆเลยจริงๆ เพราะว่าพวกเราได้ทำการ rearrange เพลงต้อนรับปีเสือตามสไตล์ โฟร์ตี้เอท Group Thailand ของพวกเราเลยนะคะ ทุกคนก็สามารถไปฟังเพลงสวัสดีปีใหม่ได้ผ่านทุกช่องทางออนไลน์เลยนะคะ มาฟังกันเยอะๆนะ สวัสดีปีใหม่แล้ว พ้องไทยจงแคล้วปวงภัย ช่วยกันรับขวัญปีใหม่ เธอเลิงหรือไทยไว้มัน เย้ สวัสดีปีใหม่นะคะ ต้อนรับปีเสือไปด้วยกันนะคะ เย้ บ๊ายบาย
สวัสดีเจ้าแชมพู ซี จี เอ็ม โฟร์ตี้เอท เจ้า สวัสดีผู้ฟังคลื่นวิทยุทุกท่านนะคะ ก็ปีใหม่นี้แชมพูก็อยากจะเป็นตัวแทน member และวง ซี จี เอ็ม โฟร์ตี้เอท เพื่อที่จะมาอวยพรให้กับทุกๆคนนะคะ ก็ปีใหม่นี้ขอให้ทุกคนมีความสุขมากๆ สุขภาพร่างกายแข็งแรง ขอให้ทุกวันเป็นวันที่ดีมากๆเลยนะคะ และตอนนี้พวกเรา ซี จี เอ็ม โฟร์ตี้เอท และ บี เอ็น เค โฟร์ตี้เอท พวกเราก็มีเพลงใหม่ค่ะ ชื่อว่าเพลงสวัสดีปีใหม่นะคะ ก็เพลงสวัสดีปีใหม่นี้นะคะ พวกเราก็ได้มีการทำให้มีความพิเศษขึ้นมาก็คือทำให้เข้ากับ Idol สี่สิบแปด Group Thailand ทุกคนเลยนะคะ ซึ่งมีความน่ารักสดใสเข้ากับปีเสือที่จะเข้ามานี้มากๆเลยค่ะ แล้วก็อยากจะให้ทุกคนมีความสุขกับเพลงนี้ด้วยนะคะ แชมพูก็เลยจะมาร้องเพลงท่อนฮุกให้ฟังนิดนึงนะคะ หนึ่ง สอง สาม สวัสดีปีใหม่แล้ว พ้องไทยจงแคล้วปวงภัย ช่วยกันรับขวัญปีใหม่ เถลิงฤทัยไว้มั่น ก็นี่เป็นท่อนฮุกเล็กๆน้อยๆนะคะ ก็สามารถฟังเพลงของพวกเราขอได้ทางผ่านคลื่นวิทยุต่างๆได้แล้วนะคะ ก็ตอนนี้พวกเราก็ฝากเพลงนี้ด้วยนะคะ ไปกันนะคะ บ๊ายบาย
สวัสดีเจ้า มามิ ซี จี เอ็ม โฟร์ตี้เอท เจ้า ก็สวัสดีปีใหม่ผู้ฟังคลื่นวิทยุทุกท่านนะคะ ก็เนื่องในโอกาสปีใหม่นี้ มามิงก็ขอเป็นตัวแทนวงจาก ซี จี เอ็ม โฟร์ตี้เอท นะคะ มาอวยพรนะคะ ให้มีความสุขมากๆนะคะ แล้วก็สุขภาพร่างกายแข็งแรง คิดสิ่งใดก็ขอให้สมหวังดังปรารถนาด้วยนะคะ แล้วก็เนื่องในโอกาสปีใหม่นี้ พวกเราก็มีการออกเพลงออกมานะคะ ชื่อเพลงว่าสวัสดีปีใหม่นะคะ ก็เป็นเพลงที่เรียบเรียงขึ้นมาใหม่นะคะ โดยร้องด้วยความสดใสสไตล์ โฟร์ตี้เอท Group Thailand นะคะ ต้อนรับปีเสือเลยค่ะ ก็เดี๋ยวจะมาร้องให้ฟังหนึ่งท่อนนะคะ สวัสดีปีใหม่แล้ว พ้องไทยจงแคล้วปวงภัย ช่วยกันรับขวัญปีใหม่ ทะเลิงหรือไทยไว้มั่น เย้ ก็ทุกคนก็สามารถขอเพลงสวัสดีปีใหม่ของพวกเรานี้ได้ผ่านทุกคลื่นวิทยุนะคะ แล้วก็ทุกช่องทางออนไลน์ด้วยค่ะ สวัสดีปีใหม่ค่ะ บ๊ายบาย เย้
สวัสดีค่ะ ไปยา บี เอ็น เค โฟร์ตี้เอท ค่ะ สวัสดีปีใหม่ผู้ฟังคลื่นวิทยุทุกท่านเลยนะคะ ในวาระปีใหม่ สองพันยี่สิบสอง นี้นะคะ ปายาก็ขอเป็นตัวแทนพวกเรา บี เอ็น เค โฟร์ตี้เอท นะคะ ขอให้ทุกท่านมีความสุขมากๆ สุขภาพร่างกายแข็งแรง คิดอะไรก็ขอให้สมหวังนะคะ เพื่อนๆสามารถขอเพลงสวัสดีปีใหม่ของพวกเราได้เลยนะคะ ซึ่งมีความพิเศษก็คือมีการ rearrange ใหม่ต้อนรับปีเสือ ตามสไตล์การร้องฉบับ Member โฟร์ตี้เอท Group Thailand สาดความสุขความสดใสแก่คนไทย เพื่อนๆสามารถขอเพลงผ่านทุกคลื่นวิทยุชั้นนำเลยนะคะ และในทุกช่องทางออนไลน์เลยค่ะ ความพลั้งพลาดล่วงเกิน อย่ามางเมินระทม ขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะ จีจี้ บี เอ็น เค โฟร์ตี้เอท ค่ะ สวัสดีปีใหม่ผู้ฟังคลื่นวิทยุทุกคนนะคะ ในวาระปีใหม่ สองพันยี่สิบสอง จีก็ขอเป็นตัวแทนของพวกเรา บี เอ็น เค โฟร์ตี้เอท อวยพรปีใหม่ทุกคนนะคะ ก็ขอให้ปีนี้เนี่ยทุกคนมีความสุขสมหวัง สมปรารถนาในทุกๆเรื่องที่สำคัญ สุขภาพร่างกายแข็งแรง แล้วก็ปังๆเฮงๆ รวยๆกันทั่วหน้าเลยนะคะ สามารถขอเพลงสวัสดีปีใหม่ของพวกเรา บี เอ็น เค โฟร์ตี้เอท ได้ ซึ่งพิเศษมากๆ เพราะว่าเรามีการ rearrange ใหม่ต้อนรับปีเสือ บอกเลยว่า สาดความสุขสาดความสดใสกันอย่างแน่นอน แบบฉบับ โฟร์ตี้เอท Group Thailand ค่ะ ก็ขอกันมาเยอะๆนะคะ ได้ทุกช่องทางออนไลน์ แล้วก็ทุกคลื่นวิทยุเลยค่ะ สำราญสำเริงบันเทิงมันสุขสันต์ยิ้มกันไว้ก่อน ขอกันมาเยอะๆนะคะ สวัสดีปีใหม่ค่ะ บ๊ายบาย
สวัสดีค่ะโมบาย บี เอ็น เค โฟร์ตี้เอท ค่ะโมบายก็ขอเป็นตัวแทนจาก บี เอ็น เค โฟร์ตี้เอท นะคะอวยพรวันปีใหม่ สองพันยี่สิบสอง ให้กับทุกคนค่ะ ขอให้ทุกคนร่ำรวยร่ำรวยนะคะ แล้วก็สุขภาพร่างกายแข็งแรงมีแต่ความสุขโชคดีตลอดปีและก็ตลอดไปเลยนะคะ ใครที่ว่างๆเหงาๆนะคะ ก็สามารถฟังเพลงของพวกเราได้นะคะ นั่นก็คือเพลงสวัสดีปีใหม่ของพวกเรานั่นเองค่ะ ก็ความพิเศษของเพลงนี้นะคะ จะมีการ rearrange ใหม่ค่ะ เป็นฉบับพวกเรานะคะ โฟร์ตี้เอท Group Thailand นั่นเอง ใช่ก็คือต้อนรับปีเสือกันเลยทีเดียวนะคะ เพลงนี้เนี่ยก็สนุกสดใสน่ารักมากๆเลยค่ะ ก็อย่าลืมไปฟังกันได้นะคะ สามารถขอฟังกันได้ที่คลื่นวิทยุชั้นนำทั่วประเทศเลยค่ะ แล้วก็สื่อออนไลน์ต่างๆได้เลย ยังไงก็อย่าลืมไปฟังกันนะคะ เดี๋ยวโมบายจะร้องให้ฟัง หนึ่ง สอง สาม สวัสดีปีใหม่แล้วพ้องไทยจงแคล้วปวงภัย ช่วยกันรับขวัญปีใหม่ ทะเลิงฤทัยไว้มั่น สุขสันต์วันปีใหม่นะคะ บ๊ายบาย
สวัสดีค่ะ วี บี เอ็น เค โฟร์ตี้เอท ค่ะ สวัสดีผู้ฟังคลื่นวิทยุทุกคนเลยนะคะ ก็เนื่องในวาระปี สองพันยี่สิบสอง นะคะ วีก็ขอเป็นตัวแทน member ของ บี เอ็น เค โฟร์ตี้เอท นะคะ อวยพรให้ทุกคนมีความสุขนะคะ เดินทางไปไหนก็ขอให้เดินทางปลอดภัยเดินทางโดยสวัสดิภาพนะคะ แล้วก็ขอให้ปี สองพันยี่สิบสอง เนี่ย เป็นปีที่ดีของทุกคนที่สุดเลย แล้วก็ทุกคนนะคะ สามารถขอเพลงนะคะ สวัสดีปีใหม่นะคะ เป็นเวอร์ชั่นที่พิเศษมากๆค่ะ เพราะว่ามีการ rearrange ใหม่นะคะ ก็ต้อนรับปีเสือเลย แล้วก็เป็นการร้องแบบสไตล์ โฟร์ตี้เอท Group Thailand นะคะ ก็ทุกคนพร้อมที่จะมอบความสดใสและก็ความสุขให้ทุกคนแล้วค่ะ สามารถไปรับชมรับฟังนะคะ ได้ทุกแพลตฟอร์มออนไลน์เลยนะคะ สวัสดีปีใหม่แล้ว พ้องไทยจงแคล้วปวงภัย ฝากด้วยนะคะ สวัสดีปีใหม่ค่ะ บ๊ายบาย ดูแลตัวเองด้วยนะ